สวัสดีครับพบกับผมนัตะพงศ์มุทองเกษตรทักโลกครับตอนนี้มาดูไร่มันสำปะหลังครับนะครับอยู่ในช่วงของการเจริบตอายุประมาณ3เดือนครับรากรอบตัวหัวรอบด้านครับนี่ครับไม่ธรรมดาเลยทีเดียวครับขนาดมาแล้วครับอวบอ้วนดกด้วยครับเดี๋ยวมาพูดคุยกับเจ้าของแปลงครับว่าดูแลอย่างไรครับปีนี้สวัสดีครับครับผมสวัสดีครับแนะนําตัวหน่อยครับผมมณัศรีพันธครับอยู่อําเภอวัฒนานครจังหวัดสกแก้วครับอ่าตรงนี้ทัองหมดกี่ไร่ของพี่120ไร่ครับ120ไร่แปลงนี้ทํายากง่ายยังไงครับ ทำยากมากครับขึ้นมาแรกๆใบเหลืองครับอนะครับเป็นแบบนี้ทุกปีไหมทุกปีครับอ่าแล้วผลผลิตที่ผ่านมาได้ประมาณเท่าไหร่ประมาณห้าตันครับประมาณห้าตันครับนะครับอ่าแล้วก็ต้นทุนอะไรก็ต้นทุนสูงครับต้นทุนสูงกว่าอ่าปีนี้ครับอายุมันกี่เดือนแล้วครับสามเดือนครับสามเดือนนะครับนี่ครับท่านผู้ชมดูอีกทีครับนี่นะครับดูใบมันแผบเลยครับนะฮะใบเขียวสวยเลยครับนี่ฮะนี่ครับนะฮะ แล้วก็หัวรากนี่ครับเห็นแล้วเป็นไงบ้างครับดีมากครับดีมากดีเพราะอะไรครับโฟทีครับนี่เอาโฟทีมาฉีดนอกจากโฟทีเอาอะไรมาฉีดอีกแบคครับนี่ครับแบคครับนี่คู่กันเลยใช่ไหมครับฉีดคู่กันนะครับ๋อนะครับฉีดไปแล้วกี่ครั้งสามครั้งครับประมาณสามครั้งทุกครั้งที่ฉีดมีการเปลี่ยนแปลงยังไงเปลี่ยนแปลงเยอะครับใบจะเขียวใหญ่ใบใบใหญ่เขียวครับ อืมนะครับการเจริญเติบโตแบบการเจริญเติบโตเร็วครับเร็วกว่าไม่ฉีดแล้วที่มันเหลืองๆที่แรกๆหายไหมหายครับหายอ่าครับแบบนี้จะใช้ต่อไปไหมครับใช้ครับถ้ามีคนมาบอกว่าอย่าไปใช้เลยมันไม่ดีเชื่อไหมไม่ไม่เชื่อแล้วครับอ่าเพราะเราใช้เองเนาะครับอ่าสุดท้ายเลยครับพี่นะครับอ่าผลิตภัณฑ์โฟทีกับแบล็คของเราเนี่ยที่เอามาใช้ในไร่มันคิดว่าถูกแพงยังไงครับถูกครับถูกกว่าใช้เคมีเยอะครับ อืมเพราะว่าเราเป็นคนใช้เองเนาะครับอสองเดียวใช้ได้20่สิบไร่ครับชีดได้ยีไร่สองเดียวก็ใช้ได้เยอะครับแต่แน่นอนว่าเดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งถ้ามีฝนตกก็จะเริ่มใส่ปุ๋ยครับบำรุงนะครับ,รบแต่ว่าคิดว่าจะใส่ปุ๋ยมากขึ้นหรือน้อยลงครับ น่าจะน้อยลงครับอืมนะครับนะก็คือเป็นการลดต้นทุนไปด้วยครับเอาละครับขอบคุณพี่ณัมากครับแชร์ประสบการณ์เรื่องราวของมันสำหรังอายุ3เดือนที่มีการฉีดพ่นบำรุง 4T แล้วก็แบ็คเข้าไปนะวันนี้ผมนัทพงมันทองเกษมชักโลกลาไปก่อนสวัสดีครับครับสวัสดีครับ